โอเค ถึงร้าน พี่บิ๊ก บิ๊กแบงเรซิ่งขนอมแล้วนะครับ วิวสวย <laughs> เดี๋ยววันนี้ตามชื่อคลิปเลยนะ ผมจะมาใส่ท้ายสั้นนะ ทุกคนสงสัยใช่ไหมว่าทำไมผมถึงใส่ท้ายสั้น ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะ ครับ ไป เดี๋ยวไปดูตอนใส่แล้วกันท้ายสั้น อ้าวทุกคน เดี๋ยวบอกก่อนนะว่าทำไมผมถึงเลือกใส่ท้ายสั้นนะ คือ เรื่องมันเริ่มมาจากป้ายเนี่ย เห็นไหมไอ้ตรงจุดตัวที่ขันน็อตเนี่ยมัน <coughs> มันขาดนะไอ้ตัวรองแผ่นป้ายด้านหลัง เออเนี่ยมันจะมีรอยที่แบบ เหมือนเป็นรอยที่มัน ไปโดนกันนะเนี่ยมันกินเนื้อพลาสติกไป ก็เลยทำให้แผ่นรองด้านหลังขาดนะ จริงๆเปลี่ยนเขาเรียกไง เปลี่ยนกรอบป้ายประมาณ สองร้อย สามร้อย ก็หาย เออ แต่ว่าอันนี้คือ ใส่ท้ายสั้นไปเลยนะ ไหนๆป้ายก็ มีปัญหาแล้ว แล้วก็ไหนๆก็จะใส่ท้ายสั้นอยู่แล้วนะ ก็เลยถือโอกาสใส่ไปเลย สรุปแทนที่จะเสียตังค์แค่ สองร้อย สามร้อย นะ กลายเป็นเสียตังค์ประมาณ เท่าไหร่วะ พันแปด ประมาณนั้นอ่ะ เออ อันนี้ท้ายสั้นของแมสนะฮะ ก็ เป็นแบบพับได้แต่ว่าไม่ใช่พับแม่เหล็ก พับโดยการ ขันน็อตอะนะ ขันยึดน็อตเอา ที่ไม่เอาแบบพับแม่เหล็กเพราะว่า ไม่รู้อะรู้สึกว่าแม่เหล็กมันมีโอกาสที่ป้ายมันจะหลุดได้อะถึงใครจะบอกว่าแบบ ให้หาแบบตัวแม่เหล็กฮัดดิสอย่างเงี้ยที่มันแน่นๆ อันนั้นมันก็ใช่ไง แต่แบบเอาเรื่องความสบายใจแล้วกันเออ คือวางใจ ท้ายที่แบบไม่ใช่แม่เหล็กมากกว่านะ ถ้าอยากพับก็เดี๋ยวค่อยขันน็อตเอานะ แล้วก็ อันนี้เป็นเดี๋ยวให้ดูก่อน เป็นท้ายสั้นแมสนะฮะ มี ใส่ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวแต่งไฟเลี้ยวเดิมได้นะ มันจะเป็นไฟเลี้ยวที่แบบ คือมันไม่ใช่ไฟเลี้ยวตาแมวอะ มันจะมีช่องให้ใส่ไฟเลี้ยวได้อยู่ ที่ไม่เอาไฟเลี้ยวตาแมวเพราะว่า รู้สึกว่าไฟเลี้ยวตาแมวมันดู มันดูอันเล็กอะถึงถึงแม้ว่าแบบมันจะสว่างนะเวลามันกลางคืนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเวลาเปิดไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวตาแมวสว่างใช่แต่ว่าผมรู้สึกว่า ไฟเลี้ยวตาแมวมันอันเล็กเกินอะเหมือนเวลาคนอื่นมองคนอื่นที่ขับตามหลังอะ เขามองเขามองไม่ออกอะว่าว่าไฟเลี้ยวรถเราอยู่ตรงไหนนะถ้าเป็นไฟเลี้ยวตาแมว ก็เลยเดี๋ยวใส่ไฟเลี้ยว เดิมเข้าไปดีกว่า อันนี้ในกล่องนะก็จะมี อันนี้เป็นไฟสองป้ายนะ มีไฟสองป้ายแล้วก็อันนี้เป็นเหมือน ท้ายที่แบบต่อป้ายไปอีกนิดนึงเผื่อใครไม่ชอบสั้นๆนะมันจะแบบต่อต่อให้มันยาวขึ้นเล็กน้อยนะ แล้วก็อันนี้เป็น ตัวยึด ยึดเข้ากับ ด้านใต้ ประมาณนี้นะเนี่ยยึดอย่างเงี้ยตรงใต้ซุ้มล้อนะ แล้วก็เป็น อันนี้ท้ายของมันเลย ท้ายที่ยึดป้ายทะเบียนอันก็เล็กๆดีนะ ดูในรูปรู้สึกมันอันใหญ่นะแต่ของจริงอันประมาณฝ่ามือเนี้ยอันเล็ก หนักอยู่นะ ดูแข็งแรงดีนะ เหล็กล้วนๆ อันนี้เป็นที่ใส่ไฟเลี้ยว สองด้านซ้ายขวา ที่เหลือก็จะเป็นพวกน็อตอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีสติกเกอร์ มี วิธี วิธีการใส่แถมมาให้สำหรับใครที่ใส่ไม่เป็นนะ ใส่เองไม่น่ายากนะแต่ว่าขี้เกียจใส่นะเออก็เลยมาร้านพี่บิ๊กดีกว่า หาเรื่องขับรถด้วย โอเคเดี๋ยวไปดูตอนใส่แล้วกัน ครับ เริ่มจาก ถอดน็อตใต้เบาะนะสี่ตัว แล้วก็รู้สึก จะ ถอดอะไรต่อไม่รู้เดี๋ยวต้องดูไปเรื่อยๆต้องงมๆมานะ แต่คือตัวยึดท้ายนะฮะมันจะมีแค่สี่ตัวนั่นแหละเป็นน็อตหกเหลี่ยมนะ ตรงท้ายแล้วก็น่าจะมีพวกสายไฟอะไรอยู่ข้างใต้ด้วย แต่เดี๋ยวต้องแกะมาดูอีกทีนะ อ่ะให้พี่บิ๊กจัดการไป เนี่ยสี่ตัว นี่รอยถอดสี่ตัวนี้นะ แล้วเดี๋ยวท้ายก็จะหลุดออกมา แต่ไม่รู้ต้องถอดอะไรอีกไงเออ ดูไปเรื่อยๆแล้วกัน เอาถอดแฟริ่งข้างออกมาแล้วนะดูซับซ้อนกว่าที่คิดดีแล้วที่ไม่ทำเองที่บ้านนะไม่นั้น มันก็ไม่เสร็จอะ ดีแล้วนะที่มาร้านนะ เออดีแล้วพ่อถามแล้วว่าทำไมไม่ใส่เองไม่ต้องขับรถมาอีกดีแล้วที่ไม่ทำเองนะ อ๋ออันนี้เป็น ปลั๊กไฟสำหรับ ไฟหลัง สองตัวนี้นะเป็นปลั๊กแบบดึงออกได้เลยนะ แล้วก็เดี๋ยวก็ดึงท้ายออกมานะ ค่อยๆไป <laughs> เออตอนแรกนึกว่าดึงน็อตสี่ตัวปุ๊บ ออกแต่ไม่ใช่นะตอนนี้ไฟลิ่งท้ายด้านข้างด้านขวาไปแล้วนะตอนนี้ ไม่งั้นมันถอดปลั๊กไม่ได้ฮะต้องดึงออกมาก่อน ตอนนี้ดูเหมือนว่ามันจะยากกว่าที่คิดนะฮะ ตอนแรกนึกว่าแบบเออจะถอดได้ง่าย ตอนนี้คือ มันเหมือนมันติดไปสมดทุกอย่างนะ ก็เลยต้องลองลื้อๆออกมาดูก่อน ก็ถอดไฟริ่งท้ายฝั่งขวาไปแล้ว แล้วก็ซ้ายไปแล้ว อ๋อ มันติด ติดกับไฟท้ายด้วยนะ ถ้าใครจะถอดก็ต้องถอดตรงไฟท้ายออกด้วย แล้วก็ยังติดอะไรอีกก็ไม่รู้ แต่เริ่มจะห้อยๆ อ๋อ ติดสกรูหนึ่งตัว แค่นั้นเลย สกรูสายไฟหนึ่งตัว ตัวเดียว ตัวนี้ นี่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 
มันอยู่ข้างล่างก็ต้องถอดหมดเลยพี่
เนี่ย เนี่ย สกรูนั่นน่ะ ตัวสีเงินน่ะ ตัวเดียว อืม อ๋ออ๋ออ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวถอดตัวนี้ปุ๊บ ท้ายก็จะหล่นมาปั๊บ หรือเปล่า เดี๋ยวรอชมนะ แต่มันจะมีสายไฟอยู่ด้วยไง อ่า หลุดมาแล้ว ท้ายหลุดมาแล้วนะฮะ ท้ายพร้อมกับสายไฟ ว้าว อืม เรียบร้อย ออกมาแล้ว อ่ะ ออกมาเรียบร้อย มีสายไฟอยู่ด้วย อันนี้ไมโครโฟนคู่ใจเหมือนเดิม เอา เอาไปตั้ง เดี๋ยวต่อไปก็ติดตั้งฐานท้ายสั้นกันต่อ
อยู่ข้างในความโสโครกข้างใน
ความโสโครกข้างในนะฮะ จุดที่ล้างไปไม่ถึงนะ อารยธรรมโบราณ เดี๋ยวไฟเลี้ยวต้องถอดมาด้วย แต่ว่าเดี๋ยวน่าจะใส่ท้ายก่อนมั้ง ใช้ไฟเลี้ยวเดิมนะฮะ อย่างที่บอกไป เพราะว่าไฟเลี้ยวตาแมวมันมันเล็กไปอ่ะ เผื่อคุณยายขับรถตามหลังแล้วเขามองไม่เห็นอะไรแบบนี้ เราเน้นไฟเลี้ยวใหญ่ๆให้เพื่อนมองเห็นไว้ก่อน เออ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการประกอบท้ายนะ แกะไฟเลี้ยวเดิมออกมา แกะไฟเลี้ยวเดิมออกมาแล้วก็เอาไปใส่ท้ายสั้นนะ ไม่ได้ล้าง ไม่ได้ล้างเลยนะ ล้างไม่ถึง อันนี้เหมือนเป็นรอยจระบีดีดใส่ด้วย จระบีฉีดโซ่มั้ง เหนียวๆนะ นี่ไฟเลี้ยวเดิม มีไฟทับทิมด้วยฮะ เอาไว้ใส่ไอ้ตรงท้ายที่มันยื่นออกมาได้นะก็แล้วแต่ว่า เจ้าของรถสะดวกใส่หรือเปล่าแล้วแต่ชอบ ตอนนี้ได้หนึ่งข้างแล้วนะไฟเลี้ยวซ้าย คือตอนแรกอะคิดว่าเออจะขยับ จะขยับฐานไฟเลี้ยวเข้าไปได้แต่ว่า พอลองขยับเข้าไปแล้วเหมือนองศาไฟเลี้ยวไม่ได้นะมันจะ มันจะเชิดขึ้นหรือก้มต่ำลงนี่แหละก็เลยต้องใส่ให้มันยาวๆอย่างเงี้ย ไม่รู้ใครจะมาเดินชนแล้วหักมั่งนะดูดิโคตรยาวเลย ยื่นมายาวมาก อนาคตต้องหาไฟเลี้ยวแต่งอันเล็กๆนะเดี๋ยวค่อยว่ากัน อ่ะเดี๋ยวรอใส่อีกข้างนะไฟเลี้ยวแล้วเดี๋ยวไปใส่ที่รถกัน ไฟเลี้ยวด้านขวามาแล้ว ตอนนี้ได้ทั้งสองด้านแล้วนะ เหลือ เดี๋ยวต้องมีการตัดต่อสายไฟของ ไฟส่องป้ายทะเบียนเล็กน้อยนะใช้ ของเดิมปลั๊กอันเดิมของท้ายเดิมเนี่ยตัวเนี้ย เราจะใช้ตรงปลั๊กนี้นะตัดตรงปลั๊กนี้มาแล้วมาใส่กับ อันนี้ที่เป็นสายอยู่นี่นี่นี่ นี่เป็นสายเปล่าๆอยู่นะ ต้องใช้วิชามารกันเล็กน้อยนะก็มีสองสายเองอ่ะมีไฟเข้ากับกาวแค่นั้นแหละสีแดงกับสีดำแต่ว่าถามว่าทำเองได้ไหมก็ไม่ได้นะ <laughs> ทำเองไม่ได้นะ เลยต้องพึ่งร้านนะดีแล้วที่ไม่ทำเอง ปอกสายไฟก็ไม่ได้แล้วขาด <laughs> ไม่รู้จบไม่ได้ไง อ่ะประกอบ accessory ของท้ายสั้นเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเอามาติดตั้งกับท้ายรถนะ ดูแล้วน่าจะยุ่งยากอยู่ดีแล้วที่ไม่ ทำเองที่บ้าน เดินสายไฟอะไรเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวมี ต้องค่อยๆใส่มาเพราะมันติดสายไฟนะ อ่า
เมตร
อืม
นี่มันมาเอียง
อะไรอะ
เออเมตร
แมสเอียงอ่ะ มันปรับได้ไหมอะ
ไม่มันมันก็ขันตรงสองรูแล้วไงมันไม่ได้แล้ว
จริงเหรอ
เออ
มันเอียงอย่างงี้เหรอ ใช่วะ ปรับไม่ได้หรอ ปรับได้ไหมพี่บิ๊กหรือว่ามันฟิกอย่างนี้ละ เจาะ <laughs> เหรอ อันนี้คร่าวๆนะฮะประมาณนี้แล้วดูไฟเลี้ยวดิทุกคนยื่นมาประมาณแปดเมตรอะ ไฟเลี้ยวยาวประมาณแปดเมตร โคตรยาวไฟเลี้ยว ใครเดินชนเนี่ยแบบหักเลยนะป๊อก เพราะฉะนั้นต้องหาไฟเลี้ยวแต่งอะไรไม่ก็ตาแมวแล้วนะ แต่ใส่อย่างนี้ไปก่อน เดี๋ยวใส่ดูการใช้งานไปเรื่อยๆไม่พอใจก็ค่อยเปลี่ยนนะ
ทีนี้ก็ต้องถอดเองนะ
<laughs> ไม่ ไม่พอใจก็ค่อยเปลี่ยน ทำไมไฟสองป้ายมันเอียงอย่างนี้ โคตรซิ่งเลยอ่ะทุกคนดูดิโคตรโคตรซิ่งกลายเป็นรถซิ่งไปแล้ว จากรถถูกกฎหมายหน่อมแนมนะกลายเป็นรถซิ่งไปแล้วตอนนี้ ใจแตกแล้วใจแตก คือพูดไว้หลายคลิปตั้งตั้งแต่ขับ cbr เลยว่า ไม่เคยคิดจะใส่สักครั้งเลยนะท้ายสั้นแล้ววันนี้ไม่รู้ผีเข้าหรือเปล่า กลายเป็นว่าใส่ท้ายสั้นซะงั้น รู้นะว่าคนดูบางคนอาจจะขัดใจสำหรับท้ายเดิมนะวันนี้ก็ใส่ท้ายสั้นให้แล้วนะสมใจอยากแล้วนะยินดีด้วย ยินดีด้วยนะใส่ท้ายสั้นให้แล้วนะครับสำหรับใครที่อยากเห็นท้ายสั้น มาแล้ววันนี้มาแล้ว เออเนี่ยทุกคนผมให้ดูอะไรอย่างหนึ่ง คือ จริงๆอ่ะ จริงๆนะไอ้ท้ายสั้นอย่างเงี้ยคือเขาเรียกว่าแบบพับไม่ได้นะเพราะถ้าพับพับได้มันจะเป็นแม่เหล็กใช่ไหม แล้วถามว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าพับไม่ได้เพราะว่าพับแล้วมันชน มัน มันพับได้แค่เนี้ยอันนี้คือ ชนไฟเลี้ยวแล้วนะถ้าอยากพับให้ได้มากกว่านี้ก็คงต้องใส่ไฟตาแมวนะ แต่อันนี้ ผมว่าจะไม่พับไปก่อนก็อยู่อย่างเงี้ย ก็ได้อยู่นะ สวยดี สรุปถ้าพับแล้วมันจะชนนะก็เลยไม่ต้องพับแล้วกัน เออ เดี๋ยวต้องมาตั้งองศาป้ายกันอีกทีว่าแบบ จะเอาเอียงแค่ไหนต้องลองนั่งดูด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวพอน้ำหนักกดไปแล้วจะได้ ปรับองศาถูกไง จะได้ไม่ไปขูดกับล้อหลังนะ
ไม่
เสร็จเรียบร้อยนะท้ายสั้นแมส แมส รู้สึกแบรนด์นี้ของคนไทยด้วยนะไม่แน่ใจนะใครรู้ก็บอกได้ในคอมเมนต์นะ เดี๋ยวเหลือติดป้ายนะ ไฟทุกดวงติดหมดปกติ เดี๋ยวไปเอาป้ายทะเบียนมาใส่ก่อน จุดเริ่มต้นจาก กรอบป้ายมันขาด ทำให้ได้ท้ายสั้นมานะ ไม่น่าเชื่อเลยขอบคุณป้ายที่ขาดในวันนั้นนะ แมนก็ยังไม่ได้ใส่ท้ายสั้นหรอก เอออันนี้ฉุกเฉินไงฉุกเฉิน ใส่ท้ายสั้นเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวมาดูกันหน่อย บอลลูน น้องชื่อบอลลูนนะน่ากลัวมาก <laughs> อ่ะ ติดตั้งป้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะไฟสองป้ายอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวเดิมนะจะยื่นยื่นออกมาเยอะหน่อย แต่ก็ได้อยู่นะไม่ไม่เกะกะเท่าไหร่ คือพอมีป้ายอ่ะมันจะรู้สึกแบบ ท้ายมันดูเต็มขึ้น อันนี้ผมติดโดยการใช้กาว สาม เอ็ม นะ สาม เอ็ม สองหน้านะในการติดป้าย ไม่อยากเจาะเพราะว่าไม่เดี๋ยวมันจะเป็นตำหนิ สาม เอ็ม ก็อยู่นะถ้าเราเลือกของดีๆนะฮะ พวกที่ติดแล้วหลุดนี่อาจจะแบบ มันก็มีหลายปัจจัยไม่ได้อยู่ที่กาวอย่างเดียวอาจจะอยู่ที่แบบ น้ำโดนน้ำอะไรอย่างนี้ด้วยแหละ แต่นี่คือ สาม เอ็ม กันน้ำแบบเหนียวพิเศษที่เอาไว้ติดในห้องน้ำอ่ะติดพวก ที่วางสบู่อะไรอย่างนี้ในห้องน้ำนะสำหรับที่ผมเลือกใช้นะครับ ไฟเลี้ยวอะไรติดปกติเลยเดี๋ยวให้ดูเปิดเปิดไฟเลี้ยวให้ดูดีกว่า อันนี้ไฟสองป้ายติดนะ นี่สีน้ำเงินด้วย ไฟเลี้ยวติดปกติ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับท้ายสั้น อ่าตอนนี้ใส่ของแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเดินทางกลับบ้านนะ อย่างที่ทุกคนเห็นท้ายสั้น ผมเปลี่ยนมาเป็นแนว ซิ่งซิ่งแล้วท้ายเดิมถอดออกนะ เราจะเริ่มแต่งซิ่งกันแล้วเดี๋ยวมีแผนว่าจะเซ็ตน้ำมันโช้คด้วยแต่เดี๋ยวดูก่อนยังยังไม่ชัวร์เซ็ตน้ำมันโช้คไง ก็คือถ้าเป็นนครเนี่ยผมจะมาร้านพี่บิ๊กนะ ในการแต่งรถอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นสงขลาผมก็จะไปร้านพี่เมย์ไทยแมนนะ สำหรับใครที่สนใจร้านนี้นะ Big Bang Racing Shop มาได้นะผมรู้สึกว่า คือพี่บิ๊กเขาเขาดีอ่ะ อ่ามันมีอะไรมากกว่าคำว่า service นะ เออก็เลยรู้สึกแบบสบายใจแล้วก็เชื่อใจก็เลยมา Big Bang Racing นะกรณีที่ผมอยู่นครศรีธรรมราชแต่กรณีที่อยู่สงขลาผมก็จะไปไทรแมนนะร้านพี่เมย์ อันนั้นก็เป็นร้านประจำ ผมจะเข้าอยู่แค่สองร้านเนี่ย สำหรับร้านนอกอะนะ สำหรับใครที่สนใจก็ร้าน Big Bang Racing นะอยู่ อำเภอขนอมนะจังหวัดนครศรีธรรมราชทางไปโรงไฟฟ้าเหมือนเมื่อกี้ มันเป็นโค้งหักศอกนะ ก็เลยตรงนั้นไปนิดนึง ลอง หาใน Facebook ก็เจอนะใน Google Map อะไรเงี้ยเจอนะ ใครสนใจก็มาอุดหนุนพี่เขาได้นะ บริการดีมาก แล้วก็ได้อะไรมากกว่าคำว่า บริการเออคือแบบได้ได้อย่างอื่นมาด้วยนอกเหนือจากคำว่า ซ่อมรถให้อ่ะเออมีอย่างอื่นด้วยนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะเดี๋ยวเดินทางกลับ เดี๋ยวดูกันว่าคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะฮะช่วงนี้ก็อาจจะลงคลิป ถี่หน่อยนะสองสามคลิปที่แล้ว อ่ะไว้แค่นี้